ค่าตัวเขาผมก็ไม่ได้ให้
มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
เพราะเขาออกค่าข้าวให้
เออ
เกมกูก็คิดเอง
ใช่ไหม
แต่ยังไงเขาก็ ห้า
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
สี่ ตอนนี้นะฮะทุกคนครับเราอยู่กับ Tilly Birds ครับและ Tilly Birds ก็อยู่กับพวกเราครับในช่วงของ
บูมบ้าน
พ่อบ้าน มันจะมีมันจะมีวิธีครับเวลาบูมพ่อบ้านเราจะเอามือไว้ตรงนี้กัน
เฮ้
แล้วก็พ่อบ้านพ่อบ้านพ่อบ้านเฮ้เฮ้
เมื่อกี้คือเรานั่งกินข้าวกันครับแล้วทีนี้ผมก็มีไอเดียว่าเราจะเล่นเกมกันนิดนึงเพื่อที่จะเคลียร์ค่าอาหารกันเดี๋ยวอธิบายให้ Tilly Birds ฟังก่อนบูมพ่อบ้านคือเราจะเอากิจกรรมฮามาเล่นกับเพื่อนเป็นช่วงที่เน้นฮาไม่ไม่เน้นสาระไม่มีสมองเลยช่วงนี้
ก็เหมือนจะไม่มีมาตั้งแต่แรก
เอาจริงๆคุณช็อตใช่ไหมคุณไม่มีตังค์จ่ายใช่ไหม
ไม่มีตังค์แล้วเมื่อวานหนักไปหน่อย
คุณก็เลยหาเรื่องเข้าบูมพ่อบ้าน
ใช่ อย่างนั้นเลย
บอกแล้วอย่าไปโอนก่อน
นี่ก็คือวิธีหนึ่งที่หนึ่งจะใช้ให้ทุกคนจ่ายเงินให้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
แต่ว่าเราก็ต้องแข่งกันไงใครจะไปรู้บางทีพวกคุณอาจจะแพ้พวกผมก็ได้ซึ่งเกมที่เราจะเล่นก็จะเป็นเกมที่คุณเคยเห็นที่เขาเอาขนมมาวางบนหน้าไหมครับแล้วก็แบบเขย่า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 หน้า
อ๋อเคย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 
เออแล้วเข้าปากแล้วคือเราก็จะจับเวลาเราจะนับเป็นทีมสามคนใครทำเวลาได้น้อยที่สุดทีมนั้นชนะไป ส่วนทีมที่แพ้ก็จ่ายค่าอาหาร
โอเค กาแฟดีสามภาษา
ค่าตัวเขาผมก็ไม่ได้ให้
มันก็ไม่ได้ใช่ไหม
เพราะเขาออกค่าข้าวให้
เออ
เกมกูก็คิดเอง
ใช่ไหม
แต่ยังไงเขาก็
ซึ่งสิ่งที่เราจะวางบนหน้านะครับนั่นก็คือขนมเจลลี่ตัวนี้ครับผม
อ๋อจอลลี่เบ
เขาไม่ได้จ่าย
เลยเหรอ
เดี๋ยวทดสอบมึงแดกไงก่อน เดี๋ยวเราจะตกลงกันก่อนว่าใครจะเล่นก่อนนะ
ตัวแทนฝ่ายจุบไหมฮะ
เอาตัวแทนปล่อยยิงฉุบฮะ
ชนะได้เรื่องโอเคเป่ายิงชุบเป่ายิงชุบอ่า Tilly Birds เริ่ม
เอ้ย ได้ตรงตรงเขาเรียกอะไรอะ
โน
โหนกแก้ม
โนแก้มโนแก้มโนแก้ม
คนแรกนะครับ
มาครับคนแรกที่จะเริ่มก็คือบิลลี่ หนึ่งสองสาม
ไปครับ
ไปแล้ว บ๊ายบายหนึ่ง
อะไรคุณซ้อมเหรอ
เห็นไหมลิ้นยาวได้เปรียบ
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย อย่าบอกนะ
เฮ้ย
อย่าบอกนะเฮ้ยโอ้ย ได้แล้วไว้จมูกจมูก
ปากล่างต้องยาวมาก
ผมรู้สึกว่ามันอาจจะยากเกินไปและใช้เวลานานเกินไปผมก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนนิดนึงให้แบบ
จ้ะ
tag team สามคนใครทำได้ก็คือก็จบเลยเมื่อกี้คือวางตรงนี้เดี๋ยวปรับหน่อยไว้ไว้ประมาณตรงนี้ตรงนี้จะได้มีความงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งหน้าจับเวลาครับ
หนึ่งสองสาม
คุณยิงบิลลี่ศูนย์หนึ่งนะ
ได้ได้ลิ้นได้ลิ้นต้อง
เฮ้ยเมื่อกี้มันแตะลิ้นแล้ว
เลยฮะ
อย่างนั้นเลยเหรอ ไม่รู้แล้วฮะ
เข้าปากแล้ว พอแล้วพอแล้ว
ว่า Tilly Birds จ่ายเลยก็ได้
ไอ้บิลลี่มันแย่งบทกูไปแล้วอ่ะ
ได้เลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
บอก จ่ายเลยจ่ายเลยไม่ไหว
อะไร
เฮ้ยต่อ
อืม
ของสี่ครับ
เฮ้ยไม่โดนได้แล้ว จบ โอ้โห เรียบร้อยครับสอง
เมื่อกี้ Tilly Birds ทำได้สองนาทีห้าสิบสองวิครับ
พวกเราไม่ยอมนะ
ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
พวกคุณพร้อมนะ
ไม่ใช่พวกกูดิมึงด้วยดิ
กูด้วยอ่ะ
มึงด้วยดิหมดเลยไป สู้ๆเก่งมาก ทำได้ เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยมามาแล้ว เฮ้ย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  ได้แล้ว Tilly Birds ยังไงอ่ะ
คุณซ้อมมาเปล่า
เดี๋ยวผมเล่นอีกรอบก็ได้
หนึ่ง มึงชวนเขามาค่าตัวไม่จ่ายให้เขาเลี้ยงข้าวดูคอนเสิร์ตเขามึงก็ไปดูฟรีสุดๆจริง
เอาพวกผมมาทำอะไร ตอนนั้นเอากูมาแกงอะ
ฝากผลงานนิดนึงครับ
ก็ วง Tilly Birds นะครับ ก็ตอนนี้มีอัลบั้มปล่อยไปแล้วนะครับชื่อว่าผู้เดียวนะผู้เดียว The Album นะ
เธอมีเพียงผู้เดียวเธอมีเพียงผู้เดียวคนที่ฉันจะรักไปสู่กัน
The Album
ก็ฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับแล้วก็ใน YouTube แล้วก็ ล่าสุดก็มีเพลงให้เธอนะครับที่เรา cover ของพี่โต๊ะวสันต์นะครับ
คงจะมีแต่เธอที่รู้ใจกันก็คงจะมีแต่เธอเท่านั้น
มี channel แต่ละคนด้วย
อ่า
Tilly Birds channel Tilly Birds
ครับขึ้นครับ นี่ครับผม
บิลลี่โอวันอันนี้เติร์ด
ครับ
Tilly Birds นี่ก็มาดูคนติดนะฮะ
ฝากด้วยนะครับ
ครับ
เย้
คุณนี่เอาพวกผมมาแกงนะ
อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยนะครับผม
จ้า
แดกฟรีเฉยเลยว่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราหา
เดี๋ยว
อินฟลูเอนเซอร์คนอื่นแล้วก็แดกฟรีไปเรื่อยๆป่ะแล้วพ่อบ้านเรา
พอเราทำบ่อยๆเนี่ยใครจะมาออก
ชวนพี่เมอามาสิ
ข้างหน้าเราจะเล่นอะไรกัน
อะไรเป็นแผนกัน
ก็ฝากผลงาน Tilly Birds
ฟังฟังฟัง Tilly Birds แล้วฟังฟังฉัน
ฟังเขาด้วยน้ำตาอะไรวะน้ำตาคนใช้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ ครั้งหน้าจะมาทำอะไรกันก็ฝากติดตามในช่องของพ่อบ้าน Headquarter วันนี้ก็พวกเราทั้งหมดก็ขอลาไปก่อนแล้วเสียงกูจะต่ำทำไมเนี่ย ลาไปก่อนครับแล้วเจอกันครั้งหน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
รอเยอะ